สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลล์น้องตี้ครับ วันนี้น้องตี้จะพามาชมตัวรถ Ford Everest Trend ตัวนี้เป็นลูกค้าคุณเอ็มนะครับผมต้องขอบคุณสำหรับการไว้วางใจให้น้องตี้ได้ดูแลคุณเอ็มนะก็ Everest Trend ครับเดิมทีคันนี้จะเป็นสีเทานะครับ ลูกค้าได้ทำการ ต้องการ wrap สติกเกอร์ครับผมก็เลยจัดไปครับ wrap สติกเกอร์เป็นตัวเทาระโบรอบคันเลย รวมถึงตัวนี้นะครับผมได้ทำการ wrap ตัวชุดแต่งมาให้ด้วยนะครับ สวยงามครับผมก็เหมือนเดิมตัวนี้เป็นตัว Everest 10 เดิมทีนะครับผมกระจังหน้าไอตัวอะคริลิกตัวนี้จะไม่มีนะครับผมลูกค้าได้ทำการให้ติดตั้งเพิ่มนะครับ เป็นตัวอะคริลิกเอเวอเรสต์ กระจังหน้าตัวนี้ครับผมเป็นกระจังหน้าตัวเรนดอนวัน เรนดอนวันตัวนี้นะครับผมจะเป็นสีแดงน้ำเงินตัดเหมือนคล้ายของ BM นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟ วิ่ง ตัวนี้ก็จะมีไฟหรี่นะครับผมเป็นตัวไฟ3จุดสีส้ม รวมถึงจะมีไฟวิ่งกลางวันเป็นไฟหรี่นะครับผมเป็นแบบ LED มาให้นะครับ ด้านล่างครับ ลูกค้าได้ทำการติดชุดแต่งตัววิกเตอร์เพิ่มเติมนะครับผม ดูสวยแล้วก็ ดูดันมากเลยครับ ไป มาที่ด้านข้างครับ ลูกค้าได้เลือกคิ้วล้อในชุดแต่งวิกเตอร์รอบคันนะครับผมเป็นคิ้วล้อฟันเฟืองตัวนี้นะครับผมเป็นสีดำเงาตัดมาที่พระเอกของเรา ลูกค้าได้ทำการสั่งชุดโหลด Profender นะครับ ตัวนี้ลูกค้าได้โหลดลง 2 นิ้วนะครับผม โหลดลง 2 นิ้วตัวนี้ได้อะไรบ้างกันนะครับหนึ่งก็คือจะได้เป็นตัวโช้คนะครับโช้ค monotube 2.0 สามารถปรับได้ 8 ระดับนะครับผมตัวนี้จะมีตัว ตัวนี้จะเป็นตัวสปริงนะครับ ตัวลูกบาศก์กันโคลงนะครับผมตัวเนี้ย จะมาพร้อมกับชุด Profender นะครับผมตัวนี้โหลดแล้วมันดียังไงนะครับ โหลดแล้วมันก็จะทำให้ตัวรถนะครับ สวยงาม เมื่อตัดกับล้อตัวท้ายนะครับผมแล้วก็ เวลาที่วิ่งอ่ะเราต้องใส่ลูกบาศก์กันโคลงเพราะว่าเวลาวิ่งไปรถจะได้ไม่โคลงนะครับผม พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งนะครับผมล้อตัวนี้จะเป็นล้อตัว performing นะครับผมของ performance auto นะครับ เป็นก้านวายลายยอดฮิตนะครับผมขนาดที่10 นิ้วรวมถึงตัวนี้ ลูกค้าเลือกเป็นยางโตโยต้านะครับผมขนาด 275 55 R20 เป็นยาง AT นะครับผม เห็นไหมครับเขียวๆตัวนี้ พระเอกของเราอีกตัวหนึ่งเลยอีกแล้วนะครับผมลูกค้าใช้เป็นตัวเบรกตัวนี้ครับเป็นเบรกคาเยนสีเขียวมะนาวนะครับผมขนาดพอร์ต 20Z นะครับ พร้อมกับจานเบรกตัวนี้จานเบรกลูกค้าเลือกเป็นจานเบรกแบบคาร์บอนนะครับผม ข้อดีของมันเนี่ยหลักๆเลยคือเวลาวิ่งนะครับผมด้วยความเร็วสูงหากเกิดเหตุที่เราต้องเบรกนะครับผมตัวนี้จะทำให้ตัวรถแบบเบรกอยู่ขึ้นมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ สุดท้ายนะครับ เรามาจบกันที่ตัวด้านท้ายรถนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการสั่งติดตั้งตัววิกเตอร์เป็นตัวชุดวิกเตอร์รอบคันนะครับผม ตัวนี้ลูกค้าได้เลือกเป็นตัวนาฬิกาทรายนะครับผมเป็นตัวท่อนาฬิกาทราย เป็นท่อคู่ครับผมเป็นสไลด์โครเมียมนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของตัวรถ Ford Everest Trend แต่งแบบทรงสุลต่านนะครับ หากใครสนใจนะครับผมเบอร์โทรผม 092 ครับ 889 2242 น้องตี้นะครับ หรือว่า ID line ครับผมจำง่าย ATARTY หรือถ้าสมมุติว่าไม่อยากสะดวกที่จะกด ID line ลิงก์ไลน์อยู่ใต้ล่างคลิปครับผมสามารถทักมาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันรับรถครับ